เกมนี้เราจะเป็นคนใบ้กันเว้ย
เขาเข้ามาแล้วเหรอ
ยังยังดึงฟิลไปดึงดิฟิลฟิลไปดึงฟิลกดแล้วฟิลไปดึงก่อน ไปดึง leader เข้ามาเราจะปิดไมค์
อืม
Leader กูไม่ยอมพูดจริงๆ
ไม่เข้าร่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครป่าล่ะ
มาแล้วอะ
ต้นป่าไง
ก็พี่ชาว ฟาร์ม
ก็มึงมึงดูเดี๋ยวมันฟาร์มที่ไหนล่ะ
มันเปลี่ยน skill อยู่มั้ง
อ่าแล้วเขาเขียนฟาร์ม เลย อ้าว เอลเสกลาง
อะไรมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็โดนด่าอีก
ไอ้ปิดไมค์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 เร็วเร็วเร็วให้ leader กูสั่งการคนเดียว
เอลเสกลาง แล้ว เงียบเงียบเงียบ
กระซิบกระซิบ
ใครป่าใครป่า
มึงฟาร์มไปเลย
ไปไงฟ้า พี่แม่พี่แม่ฟ้า
เด็ดเป็ดมึงฟังเลย โอเค
ใครกระซิบวะ
อ๋อไม่มีแท้งเหรอแท้งอะแท้งเหี้ย
แฮงอะ
เอาเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วใครฟาร์ม
เอากูฟาร์มเองกูฟาร์ม
มึงจะให้แทง
พี่แม่พี่แม่
แม็ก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 
เอออะ
เงียบเงียบ
แม่งยิ่งกว่าเอ
เฮ้ย
เอส อาร์ เอ็ม
เอาต้องเงียบเงียบ
กูโดนด่า
น่าจะจบได้นะ ไอ้ปลาหมึกมาแล้ว
นี่
ปลาหมึกมันไปไหนวะ
ไอ้นั่นยังปลาหมึกอยู่เลย
มึงยังไม่จบอีก
ยังยังเดี๋ยว
ไอ้ป๋ามึงยังไม่จบอีกเหรอไอ้เหี้ย
ทุกคนเงียบ
ขำมาก
ไอ้โทษทีโทษทีคุยกับหลาน ลืม
เป็นคนใบ้ เกมคนใบ้ น่าโอเค ไม่แปลกๆว่ะ อ๋อมาเรียฟาร์มด้วยว่ะ
แม่เธอไลน์มาด่าอีกแล้วหรือเปล่า
ตาระวัง
เฮ้ยมันแย่งนกเรา แวนอยู่ในป่านะ
นาตยาเข้ามาไปแล้ว พี่ปอระวังมันขึ้นไปแล้ว
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว ฝั่งนู้นไม่มีซับเหรอ
ใช่
อ๋อ
ระวังพี่ปอระวัง
เคเคเค
ฟาร์ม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 ฝั่งมัน
ระวังเฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย
กลางกลางกลาง
กลางสี่กลางสี่กลางสี่
พระมาช่วยอีก
ระวังระวัง
ชาวกูไม่ได้ยินมึงเลยพวกดังๆดิ
ระวังคน บวกบวกบวก เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มาใครมาวะเนี่ยใครวะเนี่ย
อีน่าอีน่าอีน่า
เออ มองเป็นไอริ
My God ระวังนะ
แม็กไปเลยเลยแม็กไปเลยเลย
โอเคโอเคครับโอเคครับโค้ช
ระวังระวังระวัง อือหือ เต็มหัวโอ้ย
ผมทำการพี่ปอครับ
เฮ้ยโอ้ทุกชีด
โอ้ยโดนฉีดโดนฉีด
ทุกชีดทุกชีดทุกชีด
โอ้ยพี่เช้าระวัง
อือหือ
หายแล้ว โอ้โห วน ผมเมื่อกี้โดนฉีด
ในป่าแล้ว นาตยาอีกแล้วอีห่า
มึงยิงมั่งดิกูมี damage ที่ไหนปอไอ้ตัด
กูเข้าไม่ถึงมึงก็เห็นอยู่ว่านาตยามันโยนอะไรมา
กูบอกว่าคีปเมื่อกี้ตีคีปไอ้ตัด
ระวังระวังระวังมันสี่นะมันห้าตัวนะ
แข็งแข็งแข็ง
ถอยถอยก่อนถอยก่อนห้าตัวไม่ไหว
มีคนเข้าข้างหลัง
เอาอยู่ ฟรี
อือหือเลือดนิดเดียวเอง ไม่ไหวแล้วนะเลือดน้อย ใครขำอะไรวะขำเกมหรือปลาหมึกพูดดิ
โอ้โห ขอโทษครับ leader โทษครับ leader
ต้นลงมาต้นลงมา
leader โดน leader โดน
ตาตามมีความสุขจังวะ
<laughs>
กูขำไม่ตา
อย่าทำเสียงมันออก
กูขำไม่ตา เฮ้ยไอ้นี่มา
เฮ้ยมันสลับแล้วนี่ว่าล่างเต็มเลยอะสลับเลยแล้ว
แป๊บนึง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 
สลับแล้ว
เอ้ยแมวแมวแมว
เลือดน้อยนะเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยมาก
อุ้ยล่างมันสลับแล้ว
โอเคโอเคโอเคพี่ปอนถอยเลย
โอเค เดี๋ยวสลับเดี๋ยวสลับ
ล่างโดนแล้ว
ตาตาสลับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงป้อมเดี๋ยวยิงป้อม
แตกแล้ว
เดี๋ยวหนูยิงให้พี่ปอกลับเลย
ได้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  ขอเลือดแป๊บนึงนะ
โอ้ยล่างโดนหนักล่างโดนหนักแต่ดันบนยาวเลยแล้วกัน โอ้
อุ้ยตา
ป้อมอยู่ป้อมอยู่พี่แป๊บนึง โอเคโอเคได้ได้ได้ ได้ได้ได้
บนอ่ะล่างกำลังขึ้นไปนะระวังสามตัว
โคตรน่ารักเลย
กลางตากลางตาตากตา
โอ้ยกลางโดน
ตากลาง
ตายละ
ดันยาวพี่ชาย
ปอกำลังดันล่างให้
ขวากลาง พี่ปอระวังนะ
โอเค
จบได้เลยปะ ไม่ได้ถอยถอยถอย
อีหาอัพ skill ผิดอีกอะ
ครับครับครับ leader ถอยอยู่
กลางกลางกลาง
อืม
ปอดันล่างไปนะ
โอเคโอเคครับ leader ตามอยู่ตามอยู่ leader
เฮ้ยแวนมาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว กลับบ้านแล้วขอกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว
แวนกำลังไป อุ้ย นาตายาระวัง กลัวมันฉี่จังวะ
เฮ้ยใครยกไว้นะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ได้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 เปรียบเราได้เปรียบสู้เลย
คีปมีปะ
ไม่มีไม่มี
โอเค โอเค
รอรอคลิปกำลังมาช่วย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 กัปตันก่อนช่วยกัปตัน
เข้า เข้าป้อมนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยปั๊มปั๊มปั๊มยีน่าตัวเดียวสู้สู้ดันเลยดันเลยสู้ดัน
ยิงป้อมให้ ยิงป้อมให้
ยิงป้อมแล้วถอยเลยรอบเนี้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วนะ
แม็กกลับไปเอาเลือดก่อนไหม
กลับก่อนเรือมีคนโดนคนโดนเฮ้ยใช่ไหมถอยก่อนถอยก่อนถอยถอยถอยเลยถอยเลยถอยถอย
โดนสตันแม็กแม็กแม็กถอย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 เลยมาถอยเลย
เอาอยู่เอาอยู่ถอยเลยถอยถอยโอ้ไม่รอดไม่รอดปล่อยปล่อยไม่รอดปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเดี๋ยวนี้
ไบไบเข้าอ่ะ
ปล่อยเข้าแล้วช่วยช่วยช่วยได้ช่วยได้
เราเราเกิดเราเกิดตีมีดเกิด
โอ้ยโอ้ย
นิดนึงลาวิว
อะไร
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
เหลือใครวะเหลือลาวิวเหลือนาตาย่า
เหลือ
หมดแล้ว
เอ้ยเหลือนาตาย่ากับแวน
แล้วนาตยา
โอ้โห
เกิดละเกิดละเกิดละ
ผ่านไว้พี่ตอนนี้คีบบนกันอันนี้
ความสุขข้างในจบแล้ว
เกิดหมดเกิดหมดเกิดหมด
กดแล้ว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 
เดี๋ยวมันเข้านะ
อดทนไว้
ใครก็ได้ไปดูมังกรโอ้โหนั่นไงตามสูตรลาวิวอยู่นี่ลาวิวอยู่แล้วพี่ตาถอยถอยถอยนะพี่ตา
โอเค
มันตีมันจะตีไอ้นี่กันมันจะตีดากันโอ้โหมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่กลางมันอยู่กลาง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยีน่ายีน่ายีน่าอยู่ข้างหลัง
กลางสามตัวนะมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปหาพวกพี่แล้วแวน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 ขึ้นแวนขึ้นแวนขึ้นขึ้นหลัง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลางบ้านเรา
หลังไปหลังไป
อืมโดนฉีกแล้วอีห่าเออ
โอ้โอ้โอ้
ฉีดเก่งระวังทีนี่
ถอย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 
ไม่รอดถอยถอยพี่ตาถอย
ตาตาตาเข้าป้อมก่อนตัวไหนจะตายปะไม่มีเนาะ
ไม่มีเลย
ตากลางกลางกลาง
กลาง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 ตอนนี้
แวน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 
โอ้ยกลาง
ตากลางกลางกลาง
เจ็ดวิพี่ป้อย
ยังไม่ทันว่ะ
กลาง
โอ้โห
โทษโทษโทษ
เก็บ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าได้อยู่
โดนสตัน
ทันไหม
จบเลย
เฮ้ยเฮ้ยพอ
แล้วมันคล่อมได้ไงวะเนาะ
ใจเย็นโอ้ยตามไม่ทันถอยก่อนไหมถอยก่อนถอยก่อนมันร้อน
ทำไมเรื่องมันเพิ่มช้าจัง เราก็ไม่มี skill แวนแวนข้างซ้ายแวนข้างซ้าย
ตาย เอาโอ้โหถอยถอยนะโอ้โห
อูยีน่ามาว่ะ
โอ้โห โอ้โหวิ่งตามไม่ทันจริง
อ่ะกูอีกรอบนึงอ่ะ
อะไรวะ
ๆโดนแล้วมันมาอีกแล้ว
จะยื้อได้ไหม
อื้อหือคลิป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 
โอ้โหโอ้โหมันจบมันจบเข้าคลิปเข้าคลิป
คลิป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 
สวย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 เกิดทันเกิดทันมาแล้วมาแล้ว
ต้องแรกว่ะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
ได้เลยได้เลยทันปะสวยจบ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 ไปดันดันบนดันบนดันบนคน
จะไปเอง
โอเค
ไม่ไปบนเดี๋ยวไปล่างดิ
โอ้ยจบไม่ได้จบไม่ได้คลิปกว่าคลิปจะมา
ไม่น่าได้ต้องรอ เกิดมาแล้ว
ไปเกิดแล้วพี่แม่ถอยเลยโอ
บวกติดตัว้
ยแม่นจัดขอดาวไหมเออลงกลุ่มโอ้ยมันเห็นแล้ว
ให้เอา เอามังกรให้นะ
มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้โห
เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนไปไม่ทัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยก่อนระวังอย่าบวกนะ
พอยิงได้ปะการตีให้
กี่คนอ่ะ กี่คน เยอะปะ
เดี๋ยวรอก่อน
สี่สี่
สี่เหรอ ถ้าสี่ไม่ได้
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวตาอันตีให้อันตีรวบให้
นี่มีแวนตามมีแวน
เอาแวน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 
มีนาตยานะข้างหลัง
มันรู้แล้วว่ะเราตายากันนะ
อืม
มันไปไหนแล้ววะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ป้อมป้อม
ยากกว่ากันป้อมกันดีกว่า
มาไป
มันเอา dark มันเอา
เอาหัวแล้ว
dark
ขอดาวแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยต้น เอ้ยไม่ใช่ต้นว่ะ
รอไว้นะ
แม็กแม็กแม็กเดินตามแม็กเดินตามแม็ก
โอ้โหเยอะ
เดินตามแม็ก
ถอยดีกว่าชาวถอยไปเยอะมากมันไม่รู้อ่ะเฮ้ยล่างล่างล่าง โดนหนูโดน ก็ก็
ผมไม่ตายว่ะ
ตายเกิดแม็กตายเกิดแม็ก
ถอยเลยก็ได้นะ
เฮ้ยป้อมป้อมป้อมยีน่ากำลังมาแม็กยีน่ากำลังมา
โอ้โหมาแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บขอป้อมก่อน
ถอยเลย ถอยเลยถอยถอยถอยไม่สู้ แวนอยู่แวนอยู่ระวัง มันเป็นอะไรมันไต่ยาก ไหนมันน่าจะยาก มันมันจะเอามังกร เดี๋ยวไปดูมังกรให้
ได้แล้วไม่มี
เรียบร้อย
ระวังกลางนะ
มา
ระวังมันลงมันลงนะ มันอยู่กลางมันมันเอามังกรมันจะเอามังกร
ตะมาด้วยกันตะมาด้วยกัน
โอ้ย
ตายเกิดตายเกิด
มันเอามังกรมันอยู่ มันเอามังกรเสร็จแล้ว สู้ไม่ไหวเนี่ยเราอยู่ได้ ยื้อไว้ให้พี่ชาวไปดัน ระวังนะ
เฮียปิงขึ้น
ระวังพี่ชาว เฮ้ยคลิป
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคีบคีบคีบ
เอ้ยเดี๋ยวกลับไปได้เดี๋ยวกลับไปเฮียเดี๋ยว
เออคลิป กลับ
ดัน
กลับไป
คน
เองดัน
กลับนะ
ปิดอะปิดปิดตามไม่อยู่ตามไอ้ใครไม่อยู่กู
เองดัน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 
อยู่นี่อยู่นี่
เขาเขาอยู่เขาอยู่
โอ้คลิปไม่มา
เดี๋ยวกลับไปเคลียร์ให้
โอ้โหคลิปไม่มา
เชลซิ่งจะเกิดอะไรเชี่ยไอ้คิงไม่มาเลยสัตว์
โอ้ยคลิปมันจะเร็วๆได้ไหม
ไม่ถอย
คลิปมันเกิดแล้ว
สามารถทำให้ฟิวฟิวถอยถอย
ถอย
ถอยเลย
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ฟิววางเออ
วางหวานเลย
ดักดักดัก
โอ้ยพี่พี่แม็กถอยเลยนะ
ดักดักดัก
กลับมามังกรกลับมาดัก ดักด้วยความรวดเร็ว
มันมันเห็นละมันเห็นละกลับกลับกลับ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เร็ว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 งานไวงานไว ไวโอ้โห
ไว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  แม็กมาขวาหน่อย มาขวากับกู ตะมาสองคนกัน
มาแน่
เฮ้ยมัน
โอ้ยพี่ตาโดนพี่ตาโดน เฮ้ยระวังอย่าไปอย่าไป ดีมาก
มันหนีมันหนีมันหนี
เฮ้ยมันมามันมา
กูตามไม่ทันกูตามไม่ทัน
ตามตามไปอยู่ เคคลิปเคคลิป
คีบมายังเฮ้ยคีบติดกลาง
โค้ชสั่งถอยโค้ชสั่งถอย เดี๋ยวไปเคลียร์
ถอยแล้วถอยแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เคลียร์ เป็นคลิปว่า ไม่เกิดไม่เกิดพี่ชาย
คีบกำลังมา เข้าป้อมเข้าป้อม
ป้อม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  อืมลำลำ จบจบคลิปมา คลิปมามาระวังนะ จบจบจบได้ไหม โอ้ยรอคลิปอะ รอคลิปคลิปมา
มาแล้วคีบมาแล้วคีบมาแล้วคีบมาแล้ว
ตีเลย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 นะ
จบสวย และจบกันไปสำหรับเกมที่เงียบเหงา
โคตร เอ เอสอาร์เอ็ม
ทำไมไม่เอาโทเทมแข่งมา
เอ เอส เอ็ม อาร์
ฟ้องแม่มันเลยมาได้
ยอด
เอ็ม วี พี มันแอบเล่นจนได้ เอ็ม วี พี
งั้นเราต้องรีบตะโกนให้แม่ลงมา
เออ